กราบเรียนพระอาจารย์ คนอิจฉาน่ากลัว แต่คนใส่ร้าย สิ่งไม่ได้ทำแก้ไขอย่างไรดีคะ ก็ขอเจริญพรนะคุณบุษกรนะขอเจริญพรนะ คืออย่างนี้คุณบุษกรการใส่ร้ายป้ายสีเป็นวิบากกรรม อันดับแรกนะเราทำใจไว้เลย หนึ่งเราคงต้องทำมา อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดแบบ แบบอะไรนะ คือเอากันตรงไปตรงมาเลยก็คือว่าหนึ่งเราต้องทำมา ถ้าไม่ทำมาเขาไม่ใส่ร้ายป้ายสีเรานะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา สองเราอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีใคร แล้วจากกุศลวิบากนั้นจะไม่ย้อนกลับมาหาเราสามอันนี้สำคัญมากโยมสามฟังให้ดีนะคุณบุษกรนะ ถ้าเราไม่โต้ตอบ ฟังให้ดีนะคุณบุษกร ถ้าเราไม่โต้ตอบ เท่ากับว่าเราจะได้ผลบวกสองอย่าง ผลบวกที่หนึ่งก็คือว่าหนึ่งเราได้ใช้กรรมให้หมดสิ้นกันไปเลย ผลบวกที่สองโยมอโหสิกรรมให้เขาเป็นบารมี นะ แล้วเขาจะแพ้ภัยตนเอง เดี๋ยวโยมเคยดูสิ เขาจะแพ้ภัยตนเองเลยนะ นะแต่มาเห็นว่าหลายรายมากเลยโยม ไปกายใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย อีฝ่ายตรงข้ามไม่คิดอะไรโยม และอโหสิกรรมให้เขาด้วยนะ สุดท้ายอยู่มาไม่นานคนนั้น โอ้โหวิบัติล่มจม ไปไม่ได้เลยอะครอบครัวแบบแย่เลยโยมแต่มาเห็นโอ้โหเห็นแล้วนะเห็นหลายๆด้วย เพราะว่าอาตมาอายุสี่สิบห้านะโยมไม่ใช่เด็กๆนะ แต่มาเห็นประสบการณ์พวกนี้มาพอสมควรเลยนะ แต่ว่าบางทีมันช้าไง กรรมเนี่ยเวลามันส่งผลบางทีมันช้า ช้าจนจนเราคิดว่ากรรมมันคงไม่มีจริงมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นคุณบุษกรก็สบายใจได้ ตัวคุณบุษกรเองเนี่ยแหละ จะต้องทำให้เป็นผลบวกให้ได้เลย คือหนึ่งอโหสิกรรมซะนะอโหสิกรรมซะ ถือว่าใช้ไปชาติหนึ่ง สองเมื่อเราอโหสิกรรมปุ๊บ ทีนี้เราก็ เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ เดี๋ยวกรรมจะเป็นผู้จัดสรรให้ให้กับโยมเอง กรรมเนี่ย จะเป็นผู้จัดสรรให้กับโยมเองนะฮะ เพราะว่าเขาทำกรรมเนี่ย แล้วโยมบริสุทธิ์ใช่ไหม โยม แต่โยมต้องบริสุทธิ์จริงนะโยมต้องบริสุทธิ์จริงนะ นะแล้วโยมจะจะรอดพ้นจากตรงนั้นนะจะมาเห็นมาหลายรายแล้วนะ